เอาขึ้นขึ้นขึ้นเอาขึ้นครับพี่น้อง เที่ยงขึ้นไปนี่ ไปลุ้นกันเอาครับว่าได้รอดว่ารอดครับแต่ว่าขอฟังสนุช่วง ก่อนเที่ยงคืนก่อนครับผม โอเคครับ เบิ้งน้ำกันครับ
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด
เอาครับนี่ครับเซียนกันของเรา เซียนกันของเราครับ
นี่ครับ
วันนี้ก็ปล่อยว่าวจุฬาตัวเก่าขึ้นไปละ จุฬาก็ได้มาจากเซียนว่าวรุ่นใหญ่ครับตอนนี้ของเซียนกันขึ้นไปแล้วครับผม ของเซียนกันขึ้นไปแล้วว่าวประมาณเมตรห้าสิบปีก็น่าจะพอดีไปไปทางอ่อนนิดนึง แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้วิ่งครับไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า ไอปีกแข็งของผมถ้าไม่อยู่ก็อดแข่งครับอดส่งเข้าประกวดคืนนี้ครับของเซียนกันนี่สนูเปิ้ลไหวครับพ่อใหญ่คูณให้มาครับเซียนว่าวรุ่นใหญ่ให้มา ลมยังไม่นิ่งครับพี่น้องตอนนี้ มาแหล่ไม่มาแหล่ครับแต่ว่าดูจากค่าลมวันนี้มัน ทางลมอุบลตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาไปนี่ลมลมแรงอยู่ครับ แต่ว่ามหาสารคามหนองเราสารคามนี่ลม ยังไม่ ชื่อหยังชื่อหยังมึงลาชื่อหยัง ฮะ
คือกัปตันครับลูกนี่แปรครับ
ลูกนี้แปร ว่าวน้องกัปตันนี้ก็คือเซียนกันเป็นคนทำให้ครับ ว่าวสูตรอีปังครับไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า <laughs> จากส่วนว่าวเฮ็ดอยู่นะ
สาม
สามส่วนเอาไปลองกันครับเซียนกันก็มั่นใจว่าเซียนกันทำว่าวสามส่วนครับ สูตรเซียนกัน ไปครับไปเทสด้วยกันดีกว่าพี่น้อง ถ้าดวงนี้ขึ้นก็ประชันกันเป็นสามดวงครับ ถ้าดวงนี้ขึ้นนะแล้วก็อยู่ นี่ครับตัวเก่าของผม ตัวเขาของผมนี่ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่าครับเปิ้ลสนูก็ไปรษณีย์ไทยครับพี่น้อง ไปรษณีย์ไทย สีแดงครับขูดเปิ้ลออกนิดนึง สนูหัวปลาดุกครับตัวนี้โหเสียงผมบอกผมบอกเลยว่าคุณภาพมาก ดังกับพอเปิ้ลขาวครับ วันนี้พักเปิ้ลขาวกันครับ เพราะว่าเปิ้ลขาวนี่มันฉายาของมันก็คือไอ้กินเขาสนูครับ กินเขาสนูขาดบ่อยแต่ว่าหลังๆมานี่ใช้ดินน้ำมันถูครับพี่น้อง ดินน้ำมันถูเขาสนูนี่ไม่ขาดครับ และก็ไม่ต้องถักเขากันขาดด้วยครับพี่น้อง ที่สำคัญกว่านั้น ผมลองแล้วครับ ไม่ต้องถักถักไม่ต้องถักเขากันขาด ดินน้ำมันถูครับเชือกไนล่อนแตกเส้นออกจากเบอร์สิบห้าครับ ข้างละหกเส้นครับผม ข้างละหกเส้นไม่ขาดครับลองแล้ว น้องกัปตันครับลูกไม่ใหญ่แปร กัปตันลูกไม่ใหญ่แปร มักว่าวเหมือนกัน ลองครับเซียนกันไปส่งแล้ว ตัวนี้สนูตัวนี้ก็โหดเหมือนกันนะเซียนกันทำให้ฟัง โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาขึ้นขึ้นขึ้นเอาขึ้นครับพี่น้อง โอ้ขึ้นเฉย แลนแลนแลน แลนอีก ออกลาถอยมาถอยมา โอ้ยว่าบอกลาคืนนี้เลย เดี๋ยวให้น้าดึงหน่อยดิน้าจำนะ นี่ครับพี่น้อง เซไปทางด้าน ซ้ายมือครับเซไปซ้ายมือนิดนึง ไปแล้วครับพี่น้อง ขึ้นไปสองดวงแล้ว ว่าวน้องกัปตันครับ น้องกัปตันลูกมันใหญ่แปร ชูสองนิ้วดิ
ว่าผมขึ้นแล้วครับ
ว่าผมขึ้นแล้วครับ
No, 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 no.
เอาว่าวไปขึ้นฐานจรวดก่อนครับ ขึ้นฐานจรวด ลองวิ่งดูครับว่าจะอยู่หรือเปล่าครับณเวลาตอนนี้มันลมก็ประมาณสิบสามครับ ลมสิบสามนี่ว่าผมมันน่าจะอยู่แต่ว่าลมอาจจะอยู่บน อาจจะอยู่สูงนิดนึงครับ เดี๋ยวผมจะใช้สูตรลัดให้ดูครับพี่น้อง สูตรลัดของผมก็คือใช้ซาเล้งครับวิ่งเลย
Oh my god! Wow!
เอาไว้ครับพี่เอกตัวนะครับมัน โอ้ครับพี่น้องโอ้เพิ่งเคยทำนี่แหละ เพิ่งลองดูครับขี้เกียจวิ่งลมมันอยู่สูงครับอยู่แล้วครับพี่น้อง ลุ้นกันครับว่าคืนนี้จะสนูก็จะดังเติร์ดดังสนั่นหวั่นไหวครับ และก็ลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าครับ ของใครจะสอดแจ้งครับ ไปแล้วครับ เมตรเจ็ดสิบห้าเซนของผม จุฬาตัวเก๋า กับสนูสายเบสต่ำเปิ้ลไปรษณีย์ไทยครับ พลาสติกครับเปิ้ลพลาสติกไปรษณีย์ไทย ไม่ต้องเหนื่อยครับผมเพราะว่าลมบนมันอยู่สูงครับ ใช้ตัวทุ่นแรงครับแต่ว่าวิธีการใช้ซาเล้งวิ่งเนี่ยพี่น้องต้อง ต้องเอาเชือกมากองกองไว้ระยะ รถออกตัวครับ ต้องให้ระยะรถออกตัวนิดนึง ม้วนเชือกมากองไว้ยาวยาวนิดนึงครับ เพื่อให้ระยะรถออกตัวจากนั้นก็บิดเลย บิดเลยเดี๋ยวมันตึงมันลากว่าวขึ้นเองครับนี่ครับ นี่ครับดวงสอง ดวงที่สามครับ ของน้องกัปตันครับ ตัวเล็ก ประชัน เอาครับสามประสานครับพี่น้องลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าของใครจะล่วงของใครจะรอดพี่น้อง ใครผ่านตีสองไปได้นี่ก็ถือว่าอาจจะซอดแจ้งครับแต่ถ้าผ่านตีสองไม่ได้เนี่ยเพราะตอนนั้นค่าลมมันอ่อนครับ ใครจะรอดครับไม่รอดก็ปลายไม้ล้วนๆครับตรงโน้นปลายยูคา ส่วนของผมก็โอ้ต้นไม้ทางโน้นมีแต่ต้นสูงๆครับที่ผมจะว่าไปผูก สนู ว่าผมครับว่า เสียงจะเป็นยังไงครับพี่น้อง ลองดูครับได้ยินไหมครับ ดังกันสนั่นหวั่นไหวจริงๆครับคืนนี้ โอเคครับพี่น้อง ลุ้นครับว่าเช้านี้จะรอดหรือเปล่าลมหลังเที่ยงคืนนี่น่ากลัวครับผมมาลุ้นกันครับว่าพรุ่งนี้เช้าจะได้เอาไม้ยาวๆใส่ซาเล้งมาสอยตามต้นไม้หรือเปล่าอันนี้ต้องลุ้นอีกทีครับพี่น้องแต่สนูเนี่ยเอาดินน้ำมันถูครับไม่ขาดแน่นอนครับอันนี้ผมมั่นใจครับ สูตรเด็ดของผมครับ โอเคพี่น้องเข้าบ้านก่อนครับของใครจะรอดของใครจะร่วงครับ พรุ่งนี้เช้ามาลุ้นด้วยกันครับพี่น้อง มาครับสวัสดีตอนเช้าพี่น้อง ออกมาสำรวจว่าวกันครับผลปรากฏว่า สอดแจ้งครับผมจุฬาตัวเก่าของผมครับ สนูสายเบ็ดต่ำยังลั่นอยู่ครับพี่น้องเห็นครับดวงว่าว อีกสองดวงครับของน้องกันครับ สอดแจ้งให้กันครับผม แต่ว่าวาวซุ้มนั่นเนี่ยพากันเอียงไปทางซ้ายครับเอียงลางงางลางงางทั้งซ้ายสองดวงเลย ว่าวลงแล้วพี่น้อง มาสำรวจกันครับว่ามีอะไรเสียหายบ้างเปล่า แม่ สนูหัวปลาดุกครับ ดินน้ำมันครับถูเขาสนูครับพี่น้อง เคล็ดลับง่ายๆครับที่ป้องกันเขาสนูขาด เผลอๆใช้ได้อีกวันครับผม เผลอๆใช้ได้อีกวัน แต่สำหรับเซียนว่าวอย่างเราๆแล้ว แค่ เขาสนูไม่ขาดหนึ่งคืนนี้ดังยันหว่างนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับพี่น้อง ถือว่าประสบผลความสำเร็จแล้วครับ สวยงามครับผม เขาสนูไม่ขาดครับ เซียนกันก็ออกมาว่าวลงเหมือนกันครับเดินดุยดายดุยดายอยู่ทั้งโน้น เอาว่าวตัวเล็กลงครับว่าวของน้อง กัปตัน แค่นี้เลยครับพี่น้อง ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานบ้านนอกคอกนาด้วยครับสำหรับคนที่เข้ามาดูครับผมกราบขอบพระคุณครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark. Losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside.